สวัสดีครับผมลุงทองสุก เป็นคนแรกในประเทศไทยที่ติด COVID-19 ครับ ก็ขับแท็กซี่มา 14-15 ปีแล้ว วันนั้นมันเหมือนกับรู้สึกเพลียๆนะตื่นขึ้นอ่ะขั้นเหนือขั้นตัวแล้วก็เหมือนกับเราจะเป็นไข้หวัดอ่ะก็เลยไปกินยาแบบยาลดไข้มันไม่ดีขึ้นอ่ะ ก็เลยตัดสินใจว่ารีบไปหาหมอครับ พอผลแลบออกมาบอกว่าเราติดโคโรนาอู่ฮั่นเนาะเมื่อก่อนชื่อ COVID-19 ปัจจุบันนั่นแหละ ตกใจ เพราะว่ามันเป็นคนแรกคนไทยคนแรกที่ติดใช่ไหมเราก็มันก็ยังไม่มียารักษาไงช่วงนั้นก็น้ำตาคลอนะ พอออกจากโรงพยาบาลก็มากักตัวเองกักตัวอยู่20 วันเราก็อยากให้ความมั่นใจว่าเราเนี่ยหายเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ให้ความมั่นใจว่าเราเนี่ยรอดแล้วแล้วก็หายแล้วตัวผมไม่ประมาทอะไรก็เกิดขึ้นได้ มีลูกค้าผู้โดยสารขึ้นมา3 คนเขาก็บอกจุดหมายเราไปใช่ไหม ทีนี้เหมือนกับเขาคับคายคับคาว่าเหมือนกับเราออกทีวีใช่ไหมติดเชื้อเป็นคนแรกอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบกลัวกลัวติดก็ขอลงกระทันหันน่ะพูดแบบไม่ถนอมน้ำใจนะก็ท้อนะชีวิตก็ท้อนะเที่ยวนั้นรู้สึกว่าน้ำตาคลอนะเพราะว่ามันเหมือนกับเราเป็นตัวเชื้อโรคแต่ก็เข้าใจเขานะเพราะว่ามันเหมือนกับโรคนี้มันติดง่ายไม่โกรธนะ ไม่โกรธเขาเลยเพียงแต่อยากให้เขาได้รับข่าวสารและความรู้มากกว่านี้เขาจะได้แบบไม่รังเกียจคนที่ติดแต่ส่วนใหญ่นะเขาจะให้กำลังใจผมอย่างเดียวเลยนะลุงอย่าท้ออะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็จะปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจ
พอขึ้นไปคุณลุงเขาก็น่ารักนะคะ คือบนรถก็สะอาดมาก คุณลุงก็ใส่แมสตลอด แล้วก็มีเจลล้างมือให้กับผู้โดยสารที่ขึ้นไปด้วยอะค่ะ จริงๆไม่กลัวค่ะ เพราะว่า คือคุณลุงเขาหายแล้ว เราไม่ได้กลัวขนาดนั้น อีกอย่างคือ เขาก็มีอุปกรณ์ที่ save ผู้โดยสารด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ดูแลตัวเองประมาณนึงด้วย เราก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร ตอนเขาป่วยเขาก็รู้สึกแบบอาจจะรู้สึกแย่ ถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกแย่ แต่พอเขาหายมาแล้วเขากลับมาทำมาหากิน มาแบบทำอาชีพเพื่อหาตังค์เลี้ยงชีพต่อไปอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแบบเป็นกำลังใจให้เขาแบบสู้ชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้มีการเก็บข้อมูลจากของทางต่างประเทศเนี่ยพบว่า คนไข้ที่มีอาการน้อยๆส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถแพร่โรคได้เพียงประมาณ 8 วันถึง 10 วัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเก็บคนไข้ไว้ประมาณ 14 วัน ซึ่งก็จะเห็นว่าเราก็มีระยะเวลาเผื่อไว้อีกค่อนข้างจะเยอะอยู่ละ ตอนนี้อยากจะ บอกกับทุกๆคนนะครับว่าคนไข้ที่รักษาหายออกจากกระทรวงสาธารณสุขออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะแพร่โรคในชุมชนเนี่ยต่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควรจะได้กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวกับชุมชนกับสังคมของเขา